สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18กรกฎาคม2563เวลา 12:20 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ด279นะครับลุ้นสนุกทุกสังเวียนนะครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้ที่ @sbobet 279มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbobet 279เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18กรกฎาคม2563เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้มีมวยชิงแชมป์ให้ได้ลุ้นแล้วก็ได้เชียร์กัน1คู่นะครับไฮไลท์น่าจะอยู่คู่นี้นะครับคู่ที่3เป็นคู่เอกก่อนที่จะเข้าสู่วิจารณ์นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนนะครับรวมไปถึงกระแสเรทเราก็จะมีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน มาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็คือ วันพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือแสนสามพุ่มพันม่วงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับพิกัดก็คือ140ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงวันพันล้านนี่ก็20 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรือง เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับสอนดำกิจสมานชัยนะครับทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมชวนทะเลาะเข่าในเหนียวนะครับเดินปั้มจับตีเข่าอาชีพเลยนะครับเดินปั้มจับตีล็อกทัดมัดตีเหนียวแน่นเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้แพ้คะแนนนาวีเจพาวเวอร์รูภูเก็ตที่ลุมพินีแพ้คะแนนยอดแสนชัยนายกเอท่าสาราที่ลุมพินีล่าสุดก็ยังสะดุดอยู่ดีนะครับแพ้คะแนนให้กับยอดแสนชัย นายกเอท่าสาราที่หัวหมากนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้เลยนะครับฟอร์มถือว่าสะดุดอยู่ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนี่ก็ 20 ปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย TBM ยิมนะครับโดยมีเสียตั้มนะครับกิรติเจริญลาภเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับมีตีนสายหน้าออกได้ดีนะครับในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะคะแนนแจ็คอภิชาติมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชนะคะแนนซับมณีเอนนี่มวยไทยที่เวทีราชดำเนินล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนคฤหัสถ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่า สดมากๆเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มนี่สวนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงวันพันล้านหรือว่าเจ้าแสนสามพุ่มพันม่วงนี่ดูว่าชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่แพ้รวดเลยฟอร์มไม่ดีนะครับร่างกายไม่ดีส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรธงชัยนี่ ชื่อชั้นมวยอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องฟอร์มแล้วก็ร่างกายดูดีวันดีคืนเลยนะครับเพราะว่าชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ กระดูกชั้นมวยอยู่กับฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าความสดความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้าแสนสามพุ่มพันม่วงนะครับมองดูว่าชั้นมวยดูดีกว่าน่าจะหวังที่จะมาแจ้งเกิดในนัดนี้อย่างเต็มที่นะครับที่สำคัญนี้ต้องบอกว่าค่าย PK แสนชัยหลังจากกลับมาจากวิกฤตนะครับโควิด -19 นี่ต้องบอกว่าเข้าที่2และส่วนใหญ่เลยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นวันดีๆที่ทางด้านวันพันล้านน่าจะกู้ชื่อให้กับค่าย PK แสนชัยพร้อมกับให้ลูกพี่เสียแขกได้ดีใจนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรธงชัย TBM ยิมไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้าแสนสามพุ่มพันม่วงนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาทองช5พยัคฆ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่บัวเขียวปอเปาอินพิกัด135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงศิลาทองนี่ก็ 20 ปีนะครับจากขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายช5พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวารูปร่างดีสูงยาวนะครับในขวางค้ำเสียบขวางแทงนะครับหมัดศอกคมอันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนคึกคักปอเปาอินที่ราชดำเนินแพ้คะแนนใบไผ่โยธาลักษ์มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเพื่อไทยพอพนมพรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ชนะ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินบัวเขียวนะครับ18 ปีจากยโสธรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ NNP Boxing ปอเปาอินนะครับโดยมีพันตำรวจตรีประจวบเปาอินเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องนะครับเข่าในปั้มตีหมัดศอกแข็งแรงนะครับเป็นมวยเพศน็อกได้ในดีนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรตาแมวยามาฮ่าสปอร์ตนะครับวันนั้นชิงอันดับ3มวยรอบ PTT Power Trek Superพัดครั้งที่1นะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรตาแมวก็เลย คว้าอันดับ 4 มาครองครับบัวเขียวฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ดีกีนะครับอันดับ 4 มวยรอบ PTT Powertech Super Plus ครั้งที่ 1 นะครับหลังจากนั้นมานะครับก็มาชนะน็อกยก 5 ลมทะเลสอสมหมายที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดก็ยังสะดุดแพ้คะแนนนะครับเด่นภูไทยเกียรติหมู่ 9 ที่เวทีราชดำเนิน 3 ฟอร์มหลังนี่แพ้ 2 แล้วก็ชนะ 1 ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับฟอร์มนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่มีใครแตกต่างกันนะครับแล้วก็ฟอร์มสุดท้ายแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นต้องการที่จะแจ้งเกิดด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้นี่ร่วมชิงชัยในมวยรอบศึกมวยท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 2 ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้อยู่นะครับกำลัง จะเปิดตัวมวยรอบท็อปวันครั้งที่ 2 อยู่นะครับทั้งคู่นี่ร่วมชิงชัยอยู่ในมวยรอบนี้ทั้งคู่นะครับไม่แน่ใจว่า วันนี้จะเป็นการเปิดตัวมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 2 เลยหรือเปล่านะครับต้องดูวันชกกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฝ่ายแดงนะครับ สองฟอร์มสุดท้ายมองดูว่าชกไว้ไม่ค่อยดีเลยนะครับท้ายๆโดนบทโดนเบียดโดนบี้เรื่อยๆหนักๆนะครับมียุบให้เห็นทั้ง2ไฟเลยนะครับต้นๆดูคู่ขี้สูสีพอไปปลายโดนคู่ต่อสู้บทเบียดหนักๆนี้ยุบแผ่วไปเห็นๆเลยนะครับ2ไฟสุดท้ายชกไว้ไม่ดีนะครับทางด้านศิลาทองช.5 พยัคฆ์นะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวเขียวปอเปาอินนะครับการยืนระยะน่าจะดูมั่นคงกว่านะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านศิลาทองช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวเขียวปอเปาอิน ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ ว่างรุ่น 140 ปอนด์ซูเปอร์ไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับธนันชัยสมหวังไก่ย่าง5ดาวยิมหรือว่าถอแสงเทียนน้อยนะครับพิกัด140 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเสกสรรนี่ก็31 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่เป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมชวนทะเลาะอาวุธหลากหลายหมัดศอกโดยเฉพาะหมัดนี่ออกได้เรื่อยๆเลยนะครับคมแม่นและต่อยได้เข้าเป้าด้วยนะครับหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่าเกิน200เลยนะครับเดินเปิดเกมชวนทะเลาะได้ยัน5ยกปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยอย่างแน่นอนครับ3ฟอร์มหลังนี่มีแพ้รุ่งกิจวสังประภัยที่ราชดำเนินนะครับชนะคะแนนธนันชัยสมหวังไก่ย่าง5ดาวที่ภูเก็ตนะครับล่าสุดนะครับย้ำแค้นชนะน็อกยก3ธนันชัยสมหวังไก่ย่าง5ดาวที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังมีแพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินธนนชัยนะครับ26 ปีจากบุรีรัมย์นะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมิสกวันจังหวัดชลบุรีนะครับโดยมีเสี่ยออสสมหวังไก่ย่างนะครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็อัดฉีดก่อนชกด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับอาวุธหลากหลายหมัดศอกแรงนะครับเข่าในดุดันนะครับล็อกลัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะน็อกยก3กิ่งซางเล็กต่อหลัก2ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเสกสรรอขวัญเมืองที่ภูเก็ตนะครับล่าสุดแพ้น็อกยก3ให้กับเสกสรรอขวัญเมืองที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่ชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับ คู่นี้นะครับพลิกสถิติ ช่วงหลังๆทั้งคู่เคยพบกันมาแล้ว5ครั้งเลยนะครับโดยที่ผัดแพ้ผัดชนะคนละ2ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งนะครับแต่ว่า2ครั้งสุดท้ายนี่เป็นทางด้านเสกสรรที่เอาชนะคะแนน1ครั้งแล้วก็ชนะน็อกอีก1ครั้งนะครับคู่นี้สถิติเข้าเท่ากันเลยนะครับวันนี้มาดูว่าสถิติใครจะเหนือกว่ากันนะครับโดยมีเข็มขัดรุ่น140 ปอนด์ซุปเปอร์ไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะครับคู่นี้ชกสนุกแน่นอนนะครับเป็นมวยเพศเปิดเกมชวนทะเลาะ อาวุธหลากหลายเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ชกกันมา5ครั้งนี่อาจจะรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีนะครับวัดกันที่อาวุธใครเร็วกว่าต่อยได้เข้าได้คมแล้วก็แม่นกว่าแล้วก็สุดท้ายการยืนระยะใครจะมั่นคงกว่าเท่านั้นเองนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า2ครั้งสุดท้ายเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองซึ่งทำได้ดีกว่าต่อยหมัดได้เข้าเป้ากว่าแล้วก็ศอกแรงนะครับก่อนหน้านี้ก็ครั้งสุดท้ายนี่จามศอกชนะน็อกไปนะครับก่อนหน้านั้นก็ใช้ศอกเล่นงานทางด้านธนัญชัยแตกไป3แผล18เข็มนะครับหมัดแล้วก็ศอกของเสกสรรนี่ทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับใบหน้าของทางด้านธนัญชัยนี่ชกแตกทั้ง2ครั้งเลยนะครับโดนศอกของทางด้านเสกสรรวันนี้ผมก็มองว่าศอกของเสกสรรก็น่าจะทำงานได้ดีด้วยนะครับสุดท้ายแล้วผมก็มองว่าทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองน่าจะหมัดแล้วก็ศอกที่หลากหลายนะครับคอยดักเล่นงานทำให้ทางด้านธนัญชัยเกิดอาการพะวงสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านธนัญชัยสมหวังไก่ย่าง5ดาวไปได้แบบสนุกพร้อมกับคว้าแชมป์140 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยประคาดเอวได้สำเร็จพร้อมกับทำสถิตินะครับชนะ3แพ้2แล้วก็เสมอ1ด้วยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมือง ส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือจากตาเล็กเงาะบางกะปิส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรทวีสพงษ์อมรนะครับพิกัด119 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงจากตาเล็กนะครับ24 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการโดยมีเงาะบางกะปินะครับกรธนพลวิไลเลิศนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับเตะซ้ายเตะนำปั้มตามนะครับหมัดศอกคมแรงแล้วก็อันตรายด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับเสมอพันดำอโยธยาไฟยิมที่ราชดำเนินนะครับแพ้น็อกยก2สามารถปิ่นสินชัยที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยก4ให้กับเพชรทวีสอพงษ์อมรที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับแล้วก็ที่สำคัญแพ้น็อกยก4ให้กับคู่ชกในวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินคู่ต่อกรของทางด้านจักรตาเล็กนะครับอายุ 20 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับโดยมีคุณพงษ์อมรนะครับพี่กุลชัยพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับดักแทงขวางแทงหมัดศอกอันตรายด้วยนะครับ 3 ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนน1อุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชนะคะแนนฟ้าประธานเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4จากตาเล็กเงาะบางกะปิที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีแพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับฟอร์มดูแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับดูจะดีกว่านะครับ คู่นี้นี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัด117 ปอนด์นะครับดูว่าทางด้านเพชรทวีดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าตาเล็กนี่ก็ได้เปรียบเรื่องชั้นมวยกระดูกมวยนะครับแล้วก็อาวุธหนักแรงนะครับเดินเตะเดินต่อยคู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทางด้านเพชรทวีที่ใช้ความสูงของความยาวนะครับดักเสียบดักแทงดักเล่นงานทางด้านจากตาเล็กนะครับทำให้โดนเข่าของทางด้านเพชรทวีแทงน็อกถึงน็อกเลยนะครับยก4ชนะน็อกไปในยกที่4นะครับวันนี้ก็เป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจากตาเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ ขยับพิกัดเวทมาเป็น119 ปอนด์นะครับวันนั้นชกกันที่พิกัด117 ปอนด์นะครับผมมองดูว่าการเพิ่มเวทพิกัดนี่น่าจะได้เปรียบกับนักมวยที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็วันนี้เป็นทางด้านเพชรทวีที่ดูจะได้ใหญ่กว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับโดยเฉพาะลูกขวางแทงนะครับเล่นงานทางด้านตักตาเล็กน่าจะเข้าไม่ติดนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านจากตาเล็กเงาะบางกะปิไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทวีสพงษ์อมร สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18 กรกฎาคม 2563 นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ